พร้อม
จำได้แล้ววะ ถึงใส่แมสอยู่ก็จำได้ละ
เกษตรกรกำลังเริ่ม รัศมีฟรีสไตล์ ปลูกต้นกล้วย คุ้มงานได้นี่มื้อนี้ ว่าจะฟาดหัว ที่ของน้องสาวเรายึด เรามาอยู่บ้านเรายึด แม่นนะวะ สิขุดปลูกหน่อกล้วย สิปลูกกล้วยพี่น้อง พอได้หมก พอได้นั่น จัก 10 หลุม โครงการนะ ป้าว่าสิเฮ็ดหยัง สิปลูกดอกดาวเรืองพร้อมได้นี่
โอ้ มาของวัด
ปลูกดอกดาวเรือง ปลูกดอกไม้หั้นนะ เป็นพืชล้มลุกหั้นนะ แล้วก็สิปลูกบักถั่วแปบ ปลูกบักถั่วแขกอินเดียได้พันธุ์มาแล้ว บักแตงไทยมีได้ บักอึหั้นนะ รู้จักบักอึไหม
รู้จักสิ
ฉันถ่ายอยู่นะ ฉันถ่ายคลิปวิดีโอนะเธอ ช่วงนะหั้นนะ ช่วงที่ป้าอันฟันฟืนหั้นนะ ทายาทผัดเป็นโควิด กูปิดหูดัง อุ้ย ใจสิขาดย้อน เพื่อสิฟันฟืนแล้ว มันใช้พลังงานหลายได้ฟันฟืน เสียงไก่กะละงมละเงม ฝนตกใหม่พี่น้องเอ้ย มาทางนี้ 10 หลุมบอกพี่น้อง เพิ่นสิแถมให้ 12 บ่ได้ลูกหลานนั้น บอกเอา 10 หลุมสู เขาเอา 12 เขาเว้า แถมให้สองหลุม มีการแถมอีกได้ <laughs> ใจดีมาก คุมงานเขา อีกผู้หนึ่งถือเสียม อีกผู้หนึ่งถือจอบ หอนจกเขาใส่ซะ
แต่คือมันบ่ถี่บ่ ไอ้ปี
นั่น อัดคลิปอยู่เด้อ
ฮะ บ่ถี่บ่ บ่ดอก อันนี้ก็สาม นี่พอดี
อันนี้นี่ 59 ตารางวา ตรงนี้นะ แต่ตรงนู้นไม่รู้เท่าไหร่ที่ซื้อตาซางอ่ะ เอาไว้ให้ลุงกุลล่ามงัว อย่าไปล่ามเพิ่น อันนี้ขอเพิ่นไว้นี่ ที่จริงหันลุงเหมือเราบอกว่าปลูกหมด โอ้ย มีบอกอีกนะ ป้าหาหน่อไม้มานะ บอกว่า อุ้ย ของไปบ่เป็นน้องเอ้ย เอาตีนเตะก็ได้ เพิ่นว่า น้ำหน้าเฮ็ดหน่อไม้ เพิ่นว่า สู ฝนมันตกมันแนมบ่เห็นเด้สะ ขุดไป เดี๋ยวสิสต็อปไว้แล้วสิไปเบิ่งซาวอำบอ อำบอหลังบ้านพี่น้อง ฝนตก บรรยากาศ อำบอของญาติ เขาเมื่อยเขาขออันนั้นก่อน นี่ก็เป็นที่น้องสาว เพิ่นปลูกหญ้าไว้ นี่แหละที่มาขุดมันนะ นี่เด้เขาเจ้าหว่าน ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง นารัศมียังบ่หว่าน หลังบ้านอากาศดีดี ฝนก็สิตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกตลอด พี่ชายเพิ่นก็ปลูกใหม่อีกแล้วมันนะ มันสำปะหลัง 5 นาที ต้นหญ้าไมยราบที่ของน้องสาว น่ะ หญ้าไมยราบ เฮาย่างมาสิ ถืกมันสิยุบ เดี๋ยวสิเตาะให้เบิ่ง ไมยราบ นี่เด้ ยุบแหละ ไม่เตาะมันสิบ่บาน บางที่เขาก็เอิ้นหญ้ายุบได้พี่น้องเอ้ย นี่ก็จะหว่าน นาหว่าน แนมไป ตรงนั้นก็เป็นถนนเด้อพี่น้องเด้อ ถนน ถนน แผน ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศของคนบ้านนอก คอกนา งัวมันกินอิ่มแล้วบ่ มันคือนอนอยู่สำบายแท้ เด้ บ้านรัศมี แนมไป เห็นเฮือนรัศมี รัศมีฟรีสไตล์ค่ะพี่น้อง ถ่าย ผักบุ้ง มันเกิดเองได้นี่เนาะ บ่ได้เก็บ เดี๋ยวเก็บไปใส่มาม่าก่อนเด้อพี่น้อง ยอดผักบุ้ง ขอโทษ ขอโทษ ปลอดสารพิษ ไว้เวลาต้มมาม่า ผักบุ้งยอดแดง แนมเห็นบ่พี่น้อง ยอดแดงๆ เวลาหิวๆ มาใส่มาม่าก็โอเคอยู่เด้ เด็ดแล้วมันสิแตก ปลอดสารพิษหลังบ้าน เก็บผักบุ้ง มีจักต้น ได้เท่านี้แหละเนาะพี่น้อง ผักบุ้ง อันนี้บ่มียอด อันหม่องล่ามงัวค่ะ มีแต่ผักบุ้งพี่น้อง หม่องล่ามวัว อำปอ ต้นมะขาม เอาไปดองขายได้ตั้ง 4-5 พัน แต่ดอกก็ออกดกอยู่ได้กะเจ้าว่า ดกอยู่นะคะ นี่หลังบ้านรัศมี อันที่น้องสาว เดี๋ยวสิให้เบิ่งบักม่วง สิแนมเห็นบ่เนาะ มะม่วงพันธุ์อาทู ให้พี่น้องเบิ่ง มะม่วงพันธุ์อาทู หน่วยใหญ่ รัศมีเอาลงหลายหลายหน่วยแล้วแหละ นี่ แพน แพนอาทู นั่นดิ ฝนก็สิตก <laughs> อันนี้ปลูก มันสิบ่ตายซะบ่เนาะ ปลูกมะกรูด ซื้อมาต้นละ 120 มะกรูด อันนี้ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ก็ต้นละ 120 ต่อเอาพี่น้อง 80 อันนี้เป็นผักหวาน สิได้เสียหญ้าเลยนี่ ผักหวาน ต้นลำไย หมดแล้ว ยุงกัดพี่น้องเอ้ย หลังบ้าน ฝนตกอีกแล้ว ฝนตกอีกแล้ว นี่หลานเบิ่งนี่ เวลาเราไม่มีกินมันก็อยู่ได้นะ ผักบุ้งนี่นะ ใส่อาหารญี่ปุ่นมาม่านะ เพิ่นว่า เพิ่นบอกหลานเพิ่น อันมะนาว ต้นละ 120 ยันไก่สะ อันนี้หมากมี่ พันธุ์อีหยังก็บ่รู้ เขาว่าหมากมี่หนัง ซื้อมา หมากมี่นะจ๊ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสวนก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สวนของเรา อันนี้หลังบ้าน เดี๋ยวสิหาซื้อด่างมา ฝนตก ซื้อด่างแง่งมาปิดตรงนี้นะพี่น้อง ไก่จั่งบ่สะ แล้วก็ปิดต้นมะขาม ปลูกบาดนี้ นี่รถพี่ชาย พี่ชายมาจอดข้างบ้านรัศมี รถประจำตำแหน่ง ฝนตก สิปลูกสมุนไพร พี่น้องเบิ่งเด้อ หน้าบ้านรัศมี ฟรีสไตล์ เห็นบ่ อันนี้เขาเจ้าเอิ้นหยังวะ อีเหนาบ่ อันนี้พญานาคบ่ บางคนก็ว่าขอดเงินขอดทอง นี่บอนสี เด้ ได้ซื้อกระถางมาแล้วพี่น้อง มันมีต้นไผ่น้อย เดี๋ยวสิปลูก ว่านหางจระเข้ มีเศรษฐีเรือนนอก รวยไม่รู้เลิก มีบักเพชร อันนี้ อะไรนะ หยกอะไรนะ อ้าว คิดบ่ออกนะ อันนี้ นี่ มีขึ้นฉ่าย มีบักเขือเครือ มีกะเพรา ต้นบักหุ่ง สิไปปลูกต้นบักหุ่งอยู่พี่น้อง เบี้ยบักหุ่ง มะละกอ เดี๋ยวเอาไปให้เบิ่งใกล้ๆ ชมสวนมื้อนี้ค่ะ รวยไม่รู้เลิก งามงาม เรือนนอกงาม ว่านหางจระเข้ก็งาม พามาเบิ่งเกษตร ที่ลงทุนมาอยู่บ้าน ลงทุนซื้อ มีบักหุ่ง เดี๋ยวสิไปปลูกให้หลานขุดหลุมให้อยู่ บักพริกลมมาพัด เอียงกะเทเล่ ตะไคร้ มีใบยะนาง มะเขือเทศ ย่างไป ชมสวนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ขึ้นฉ่าย แต่ก่อนปลูกบักถั่ว มีต้นหอม ทูน ขอเขาเจ้ามา ทูน อันนี้ ดอกแค ข่า อันนี้ก็คือยอดตำลึงหลังบ้าน ฮกๆ เด้อหลังบ้าน สิจ้างเขาเฮ็ดอยู่ อันนี้ใบยะนางพี่น้อง ฝนก็สิตกแล้ว เดี๋ยวสิให้เขาขุดปลูกบักหุ่งให้พร้อม หลุมปลูกบักหุ่ง จักห้าหลุมพี่น้อง อันนี้เป๋ประจำตำแหน่งที่นอนอยู่ตลอด ขามก่อนเด้อ ขามนี่ก่อน ขาม กะสิได้ปิดคลิปหน้าบ้านรัศมี ต้นมะขาม ต้นมะยม อันนี้หว่าน หว่านตั้งแต่แม่ยังอยู่ สิใส่ลงหลุมแล้วมันสิออกดอกอีกแล้วพี่น้อง อันนี้ก็คือมะลิซ้อน เพิ่นว่า ก็สิได้ปิดคลิปเพียงแค่นี้ อันนั้นคุณยายอยู่หน้าบ้าน ปิดคลิปแค่นี้ ขอให้ร่ำ ขอให้รวย ขอให้ถูกหวย เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ